สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับมาดูเรื่องของการบินไทยนิดนึงนะครับ ก็ มีบอกว่าอุ้มการบินไทยนะครับด่วนนายกประชุมคณะกรรมการครน.เห็นชอบแผนอุ้มการบินไทยนะครับคุณวัฒนาเมืองสุขเขียน Twitter นะครับเขียน Twitter บอกว่า ใช้เงินนะครับเกือบ หนึ่งแสนล้านบาทอุ้มการบินไทยนะฮะ อุ้มการบินไทยแต่ขับคนไทยแค่ ห้าพัน บาท ปล่อยให้ฆ่าตัวตายครับอุ้มการบินไทยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอ แคปเจอร์เขียน นี้ไว้หน่อยครับอุ้มการบินไทยนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงเนื้อหาข่าวจริงๆก่อนนะครับอุ้มการบินไทย ครับก็ ไปดูต่อนะครับ อันนี้ สี่สิบเอ็ด นาทีที่แล้วนะครับ เรื่องฟื้นฟูการบินไทยน่าสนใจนะแต่พนักงานระดับสูงๆได้ประโยชน์มานานอาจจะไม่ชอบคือจะยกเลิก ฐานะ รัฐวิสาหกิจของการบินไทยเป็นรูป โฮลดิ้งนะครับคล้ายๆกับ British Airways นะครับ กู้วิกฤตการบินไทย เดี๋ยวต้องไปดูเนื้อข่าวนะครับอ่านี่นะฮะ คณะรัฐมนตรีอันนี้อันนี้น่าเชื่อถือนะครับบางกอกบิสนิวครับ ก็เป็นของ กรุงเทพธุรกิจนะครับกรุงเทพธุรกิจคอนคอนรข้อแผนอุ้มการบินไทย สั่งคลังค้ำเงินกู้เสริมสภาพคล่อง บิ๊กตู่ไฟเขียวการบินไทยนะครับ อันนี้หนึ่งชั่วโมงที่แล้วคณะกรรมการ นโยบายรัฐวิสาหกิจคอนรอ๋อเขาเรียกคณะนโยบายรัฐวิสาหกิจ นโยบายรัฐวิสาหกิจ เห็น ในหลักการแผนฟื้นฟูการบินไทยมอบให้กระทรวงคมนาคมเสนอครม.เห็นชอบต่อไปครับ ข่าวสดครับอ่าอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับหนึ่งชั่วโมงที่แล้วด่วน คณะ ด่วนโนเอาใหม่ด่วนนายกประชุมคณะคอนรเห็นชอบแผนอุ้มการบินไทย เปิดไปนิดนึง เห็นชอบอุ้มการบินไทยครับ ข่าวสดนะครับข่าวสดด่วน นายกประชุมคณะกรรมการคอนเห็นชอบแผนอุ้มการบินไทย มาดูเลยนะครับ สิบโมงวันนี้นะครับ สิบโมงวันนี้นะครับยี่สิบเก้าเมษายนที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะและ และ เดี๋ยวนี้ทำไมสมองช้าจัง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นประธานการประชุมคณะ กรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจภายหลังการประชุมนะครับนายประภาสคงเอียด ผู้อำนวยการสำนักงาน ครนเนี่ยครนเนี่ยนะฮะ ก็มีการเปิดเผยนะครับบอกว่า มีการเปิดเผยนะฮะ ไม่มีการเปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ โอ้โหแฟนรายการขออภัยนะครับมันรีเฟรชหน้าจอ โอเคผมขอเริ่มใหม่ นายประภาสคงเอียดผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ นโยบายรัฐวิสาหกิจเปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่หนึ่ง ครับสองห้าหกสามว่าประชุมคนรครั้งนี้ถือเป็นการประชุมครั้งแรกคนภายใต้พระราชบัญญัติการพัฒนากำกับดูแลบริหารรัฐวิสาหกิจพศสองห้าหกสองครับ โดยครนตามพรบรัฐวิสาหกิจมีหน้าที่สำคัญในการเสนอ และนโยบายในการพัฒนาการกำกับดูแล และการแก้ไขปัญหารัฐวิสาหกิจ รวมทั้งแผน วิสาหกิจที่เป็นแผนที่กำหนดเป้าหมายทิศทางให้กับ ให้นโยบายแก่รัฐวิสาหกิจภาพฉบับแรกของประเทศไทยนะครับ นอกจากคอนรชุดนี้กำกับผลการดำเนินการของรัฐวิสาหกิจผ่านระบบประเมินแผนการดำเนินงานรัฐวิสาหกิจและกำหนดแนวทางการกำกับ กิจการที่ดีในรัฐวิสาหกิจเพื่อให้การดำเนินการของรัฐวิสาหกิจมีประสิทธิภาพประสิทธิผล โปร่งใสนะครับ นายประภาสกล่าวว่าสำหรับการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ แต่งตั้งคณะอนุกรรมการสองชุด เพื่อเร่งด่วนคอนรหนึ่งคณะอนุกรรมการจัดทำแผนพัฒนา วิสาหกิจโดยมีนายเทวิน วงศ์วานิชเป็นประธานอนุกรรมการจัดทำแผน ร่างพัฒนารัฐวิสาหกิจนะครับสองคณะอนุกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์การประเมิน การดำเนินการรัฐวิสาหกิจโดยปลัดกระทรวงการคลังเป็นอนุกรรมการเพื่อจะทำร่าง เกณฑ์การประเมินผลการดำเนินรัฐวิสาหกิจนะครับ นายประภาสกล่าวว่านอกจากนี้ที่ประชุมได้พิจารณาแผนการแก้ไข ปัญหาของการบินไทยจำกัดมหาชน บกทที่ผ่าน การพิจารณาของกระทรวงคมนาคมกระทรวงการคลังมาแล้ว ซึ่งคอนอเห็นด้วยในหลักการแผนที่จะช่วยแก้ไขระยะสั้นและระยะยาวของ บกทภายใต้เหตุการณ์ในปัจจุบันให้ บกทก็คือการบินไทยสามารถสนับสนุนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวการค้าและการลงทุนของประเทศ โดยมอบให้กระทรวงคมนาคมเสนอรัฐมนตรี ต่อไปครับ อันนี้ก็คือข่าวสดนะครับ กราบขอบพระคุณข่าวสดมากๆเลยครับผมสำหรับข่าวนี้นะครับ แล้วก็ตัดไปที่กรุงเทพธุรกิจนิดนึงนะครับ ไปที่กรุงเทพธุรกิจ กรุงเทพธุรกิจว่าไงเหมือนกันฮะคอนร ข้อแผนอุ้มการบินไทยครับ สั่งกระทรวงการคลัง ค้ำเงินกู้เสริมสภาพคล่อง ค้ำเงินกู้เสริมสภาพคล่องครับ ขอบคุณการบินไทยสั่งคลัง อ่านี่ฮะเงินกู้เสริมสภาพคล่องนะครับโอเคอ่ะ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่ Twitter นะครับการบินไทย สุดท้ายก็ไม่พ้น สุดท้ายก็ไม่พ้นเขาบอกว่าใช่ที่ไหนการบินไทยเจ๊งเพราะตัวเองล้วนๆเอาบอร์ดมานั่งไม่รู้ธุรกิจการบินผู้บริหารไม่เสียสละพนักงานไม่ยอมสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตการบริการเส้นทางการบินไม่ได้กำไรนะครับ การบินไทยทำไมต้องอุ้มอันนี้เป็นความเห็นนะ นี่เป็นความเห็นส่วนใหญ่เลยนะครับการบินไทยเพิ่งเข้ามา คุณอันทิวคนนี้บอกว่าทำไมไม่เลือกรักษาชีวิตประชาชนก่อนอุ้มการบินไทย ยังไงพิษโควิดทำธุรกิจการบินซบหลายปีแน่ไม่มีอนาคตเหมือนเอาเงินไปทิ้งจำนวน เงินเดียวกับช่วยต่อชีวิตประชาชนได้มากมายคนเป็นทรัพยากรหลักที่สุดของประเทศชีวิตของประชาชน ชีวิตของประชาชนประโยชน์ของประชาชนต้องอยู่เหนือสิ่งอื่นใดครับ อันนี้มติชนเหมือนกันครับ คอนร ชุดใหม่เคาะแผนกอบกู้การบินไทยช่วงวิกฤตครับ นี่ครับ ด่วนอันนี้ด่วนเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับด่วนนายกประชุมคณะ คอนรเห็นชอบอุ้มการบินไทยครับ อันนี้เหมือนกันครับอันนี้ก็เอา ข้อมูลของข่าวสดมารีทวีตนะครับมาทวีตต่อ อันนี้เป็นของฐานเศรษฐกิจครับฐานเศรษฐกิจคอนร ผมเปิดไว้ก่อน คอนรเห็นชอบแผนฝ่า วิกฤตการบินไทยครับอันนี้ก็เหมือนกันครับจากข่าวสดเหมือนกันนะครับด่วนนายกประชุมคอนอเห็นชอบ แผนอุ้มการบินไทยอ่าอันนี้คุณวัฒนา หนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับอันนี้เป็น อ่าเป็นคอมเมนต์ จาก นักการเมืองเลยสสเลยครับใช้เงินเกือบหนึ่ง หนึ่งแสนล้านอุ้มการบินไทยแต่กับคนไทย ห้าพัน บาทปล่อยให้ฆ่าตัวตายนะครับ อันนี้ก็พูดถึง อ่าเขาเรียกไง คอมเมนต์เหมือนกัน มารึงแจก ห้าพัน บาท ห้าพันยี่สิบ ล้านคนไม่ได้แต่อุ้มการบินไทยหลายแสนล้านได้นี่ครับ คอมเมนต์นะฮะอันนี้กลับมาที่คุณวัฒนา เมืองสุขนิดนึงนะครับ มาดูคอมเมนต์ที่ตอบกลับมาที่คุณวัฒนา ว่าอย่างไรบ้างนะครับ วัฒนาทวีตเมื่อบ่ายสามยี่บ่ายสามครึ่งนะครับ ก็มีคนตอบกลับมาที่คุณวัฒนาบอกว่าทั้งทั้งที่รู้อุ้มก็ยังเจ๊ง นะครับ ปล่อยให้ตลาดคัดสรรดีกว่าคนไม่เก่งก็เจ๊งไปนะครับ ตอบกลับนะฮะโอเคอันนี้ก็ บอกว่าทำไมตู่กับกวงไม่ใช้เงินส่วนตัวกวงนี่หมายถึงคุณสมคิดจตุศรีพิทักษ์นะครับ ถมเข้าไปในการบินไทยได้ข่าวว่ามีเงินหลายร้อยล้านไม่ใช่หรือนะครับ อยากรู้จังใครได้ผลประโยชน์นะครับถึงล้มก็ยังอุ้ม อ่ะกลับมาดูที่ฐานเศรษฐกิจนะครับ เป็นตัวข่าวที่ไม่ไม่มีความเห็นนะฮะครน.เห็นชอบฝ่าวิกฤตการบินไทยตั้งสองคณะกรรมการสองชุด เร่งแผนเดินหน้านี่ครับอันนี้ก็เหมือนกับอย่างที่ได้อ่านไปแล้วนะครับ โอเคครับแฟนรายการนี่ฮะ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสรุป ก็เตรียม ต่อการบินไทยนะครับต่อการบินไทยก็ตอนนี้เห็นว่ามี Fake News หรือว่าข่าวจริงที่กำลังเขากำลังเช็คกันอยู่นะครับบอกว่าการบินไทยจะขยายหยุดบิน ไปถึงอีกสี่เดือนอันนี้เขากำลังเช็คกันอยู่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับแฟนรายการขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับบันทึกไว้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันพุธยี่สิบเก้าเมษายนสองห้าหกสามนะครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ